อิสราเอลนั้นได้โจมตีหลายพื้นที่ทางภาคตะวันออกและตอนกลางของข่านยูนิสในฉนวนกาซาทางตอนใต้นะครับก่อนที่จะล่าถอยบางส่วนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยอย่างน้อยอีกสี่สิบรายบาดเจ็บอีกหลายสิบรายนะครับนอกจากฝั่งของปาเลสไตน์แล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับในฝั่งของเลบานอนเองนั้นทางด้านอิสราเอลก็ยังคงเดินหน้าเนี่ยครับในการโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ต่างๆและคราวนี้เนี่ยเข้าไปในเมืองที่อยู่ใกล้กับเมืองหลวงของเลบานอนด้วยยังมีการโจมตีทางอากาศอีกระลอกนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือที่เขตดาฮิเย่ชานกรุงเบรุตทางตอนใต้ เบนจามินเนทันยาฮูนะครับนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนั้นเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศนะครับว่าสิ่งที่อิหร่านนั้นโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ของอิสราเอลนั้นเนี่ยครับก็บอกว่านี่เป็นการที่อิหร่านคิดผิดและอิหร่านนั้นเนี่ยนะครับ เป็นการสร้างความผิดพลาดครั้งใหญ่นะครับเพราะเนื่องจากว่าใครก็ตามที่โจมตีอิสราเอลอิสราเอลนั้นก็จะโจมตีกลับอย่างแน่นอนสถานการณ์ข่าวต่างประเทศนั้นมีหลายเรื่องที่จะต้องติดตามกันนะครับจากกรณีที่ทางด้านอิสราเอลนั้นเนี่ยเข้าไปโจมตีในพื้นที่เลบานอนก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับทางด้านปาเลสไตน์นั้นเนี่ยจะเงียบไปนะครับคุณผู้ชมแต่ไม่ได้เงียบอย่างที่คิดนะครับล่าสุดนั้น สถานการณ์นั้นทวีความรุนแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อมีการรายงานข่าวนะครับว่าอิสราเอลนั้นได้โจมตีหลายพื้นที่ทางภาคตะวันออกและตอนกลางของข่านยูนิสในฉนวนกาซาทางตอนใต้นะครับก่อนที่จะล่าถอยบางส่วนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยอย่างน้อยอีกสี่สิบรายบาดเจ็บอีกหลายสิบรายนะครับส่วนในเมืองกาซาซิตี้แพทย์ระบุว่ามีชาวปาเลสไตน์อย่างน้อยยี่สิบสองรายเสียชีวิตจากการโจมตีโรงเรียนที่เป็นค่ายผู้ลี้ภัยทำให้มีผู้เสียชีวิตนั้นเนี่ยครับสิบเจ็ดรายขณะที่การโจมตีอีกครั้งสถานที่เด็กกำพร้าอันอามานออเฟนโซไซตี้นะครับซึ่งเป็นที่พักพิงของผู้พลัดถิ่นทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยห้ารายต่อมาอิสราเอลนั้นก็โจมตีโรงเรียนอีกแห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่พักพิงของครอบครัวชาวปาเลสไตน์ที่พลัดถิ่นในนูเซรัสทางตอนกลางของฉนวนกาซาทำให้มีผู้เสียชีวิตสามรายและบาดเจ็บสิบเจ็ดรายด้วยกันก็เลยทำให้ ในส่วนของการโจมตีครั้งล่าสุดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหกสิบห้ารายด้วยกันกองทัพอิสราเอลบอกว่าการโจมตีครั้งนี้มีเป้าหมายไปที่กลุ่มฮามาสที่ปฏิบัติการจากศูนย์บัญชาการใต้ดินภายในบริเวณที่เคยเป็นโรงเรียนหญิงนูเซรัสมาก่อนพร้อมกับกล่าวหาว่าฮามาสใช้ค่ายผู้ลี้ภัยและประชากรบักหน้าซึ่งฮามาสนั้นก็ปฏิเสธในเรื่องนี้นะครับซึ่งตั้งแต่สงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสปะทุขึ้นตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย รายตามข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขในฉนวนกาซานะครับ นอกจากฝั่งของปาเลสไตน์แล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับในฝั่งของเลบานอนเองนั้นทางด้านอิสราเอลก็ยังคงเดินหน้าเนี่ยครับในการโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ต่างๆและคราวนี้เนี่ยเข้าไปในเมืองที่อยู่ใกล้กับเมืองหลวงของเลบานอนด้วย
ค่ะ
โดยกระทรวงสาธารณสุขเลบานอนเนี่ยครับคุณผู้ชมครับรายงานมีผู้เสียชีวิตเนี่ยห้ารายบาดเจ็บอีกสิบเอ็ดคนหลังอิสราเอลเนี่ยโจมตีทางอากาศในเขตบาชูราใจกลางเมืองหลวงนะครับไม่ไกลจากสำนักงานของสหประชาชาติรวมถึงอาคารรัฐสภาและสำนักนายกรัฐมนตรีของเลบานอน สถานีโทรทัศน์อันมานาของฮิสบอลเลาะห์รายงานนะครับว่าการโจมตีเนี่ยพุ่งเป้าไปที่ศูนย์กู้ภัยและศูนย์สุขภาพของฮิสบอลเลาะห์นับเป็นการโจมตีย่านใจกลางกรุงเบรุตเป็นครั้งที่สองในสัปดาห์นี้ นอกจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับยังมีการโจมตีทางอากาศอีกระลอกนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือที่เขตดาฮิเย่ชานกรุงเบรุตทางตอนใต้ที่เป็นตกเป็นเป้าโจมตีหลายครั้งเนื่องจากเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับ เขาบอกว่าการโจมตีครั้งนี้เนี่ยนะครับมันทำให้ผู้คนนั้นเนี่ยแตกตื่นนะครับเพราะหนีจากการถล่มจากที่อื่นเนี่ยเข้าไปอยู่บริเวณเมืองหลวงก็ยังไม่พ้นจากการโจมตีกองทัพอิสราเอลนั้นก็ออกมาประกาศเช้ามืดนะครับบอกว่าให้ชาวเลบานอนเนี่ยอพยพออกจากสามเขตทางตอนใต้ของกรุงเบรุตนะครับในขณะที่ฝั่งของประเทศซีเรียครับอิสราเอลก็ไปโจมตีห้องพักที่เป็นอาคารในเขตอาศัยแห่งหนึ่งของมัสเซกรุงดามัสกัสนะครับเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอีกสองรายบาดเจ็บอีกสองบาดเจ็บอีกสี่รายด้วยกันนะครับซึ่งนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับก็จะเห็นว่าในฝั่งของอิสราเอลนั้นเนี่ยโจมตีไปทั่วนะครับไม่ว่าในปาเลสไตน์ไม่ว่าในเลบานอนรวมถึงในประเทศซีเรียครับ ครับนี่ก็คือเรียกว่าในส่วนของทั้งคู่นั้นเนี่ยยังคงตอบโต้กันแล้วก็นี่น่าจะเป็นครั้งแรกๆนะที่อิสราเอลนั้นออกมายอมรับนะครับว่าเกิดการสูญเสียแม้แต่โดนจรวดเนี่ยของอิหร่านโจมตีเข้าไปเนี่ยอิสราเอลก็ยังไม่ยอมรับว่าเกิดการสูญเสียแม้ว่าคลิปภาพนะครับที่ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์นั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าจรวดของอิหร่านหลายลูกนั้นเนี่ยเล็ดลอดการสกัดกั้นของทางด้าน ระบบป้องกันภัยทางอากาศเข้าไปได้นะครับในขณะที่ทางด้าน
ค่ะ
เบนจามินเนทันยาฮูนะครับนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนั้น
איראן עשתה הערב טעות גדולה,
เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศ นะครับว่า
והיא תשלם על כך.
สิ่งที่อิหร่านนั้นโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ของอิสราเอลนั้นเนี่ยครับ
המשטר באיראן לא מבין את נחישותנו להגן על עצמנו
ก็ บอกว่านี่เป็นการที่อิหร่านคิดผิด
ואת נחישותנו לגמור את אויבינו.
และอิหร่าน นั้นเนี่ยนะครับ
איראן עשתה הערב טעות גדולה.
เป็นการสร้าง ความผิดพลาด ครั้งใหญ่นะครับเพราะเนื่องจากว่าใครก็ตามที่โจมตีอิสราเอลอิสราเอลนั้นก็จะโจมตีกลับอย่างแน่นอนเช่นเดียวกับทางด้านโยฮาฟกันเลนรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลนะครับก็ออกแถลงการอีกฉบับประกาศบอกว่าจะตอบโต้อย่างแน่นอนอิหร่านนั้นไม่ยอมเรียนรู้บทเรียนต่างๆนะครับที่ผ่านมาว่าใครก็ตามที่เล่นงานอิสราเอลอิสราเอลนั้นก็จะต้องเอาคืนนะครับในขณะที่สหรัฐประธานาธิบดีโจไบเดนและก็กัมมาลาแฮร์ริสนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็ประสานเสียงกัน ว่าพวกเขาเนี่ยจะช่วยอิสราเอลนะครับในการตอบโต้อิหร่านเช่นเดียวกับลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐก็ต่อสายพูดคุยกับทางด้านโยฮาฟกันเลนรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลแล้วก็บอกว่านี่เป็นการเตรียมแผนที่จะเอาคืนอิหร่านด้วย กระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านก็ออกแถลงการนะครับว่าพวกเขายุติการโจมตีอิสราเอลแต่ก็พร้อมจะตอบโต้ทันทีหากว่าอิสราเอลนั้นมีการตอบโต้อิหร่านกลับคืนนะครับทางด้านอีกคนหนึ่งนั่นก็คือพลตรีโมฮัมเหม็ดบาเกรีผู้บัญชาการกองทัพบกอิหร่านก็ออกแถลงการผ่านสถานีโทรทัศน์นะครับเตือนว่าถ้าอิสราเอลนั้นโจมตีเข้ามาในดินแดนของอิหร่านอิหร่านก็จะโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทั่วทุกภูมิภาคของอิสราเอลและก็จะเป็นการโจมตีที่รุนแรงและหนักหน่วงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยครับ
พูดถึงสหรัฐอเมริกานะคะเราจะเห็นว่าพยายามที่จะมีการพูดคุยแล้วก็อยากที่จะให้มีการหยุดยิงระหว่างกองกำลังอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮิสบอลเลาะห์มาตลอดแต่ว่าถ้าเกิดไปดูเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบนั้นจากการเปิดเผยของสื่อสหรัฐเองก็คือ Politico เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลสองคนแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสหรัฐสี่คนโดยมีการยืนยันแบบนี้ว่าการโจมตีของกองกำลังอิสราเอลที่บุกไปที่เลบานอนนั้นทางการของอิสราเอลเนี่ยมีการแจ้งแผนทางทหารภาพรวมให้สหรัฐทราบแล้วตั้งแต่กลางเดือนกันยายนและปรากฏว่าแผนนี้ได้รับการอนุมัติโดยอามอส โฮสไตน์และก็รวมไปถึงเบรต มาร์เกนสองคนนี้เนี่ยเป็นที่ปรึกษาอาวุโสของผู้นำของสหรัฐขณะเดียวกันแหล่งข่าวยังบอกด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วนะการตัดสินใจตรงนี้มันถูกคัดค้านทั้งจากกระทรวงกลาโหมกระทรวงต่างประเทศแล้วก็หน่วยข่าวกรองเนื่องจากว่ามีข้อกังวลว่าจะมีความทวีความรุนแรงนะเพิ่มมากขึ้นขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐเนี่ยยังบอกด้วยว่าตอนนี้มันก็ยังมีสองแนวทางนะถ้าเกิดไปดูภาพรวมแล้วทางการของสหรัฐเองเนี่ยอาจจะใช้วิธีการในการเจรจาทางการทูตหรืออีกแนวทางหนึ่งก็คือสนับสนุนอิสราเอลในการโจมตีฮิสบอลเลาะห์และก็แหล่งข่าวตรงนี้เนี่ยบอกว่าจริงๆฝ่ายบริหารเนี่ยมีการเลือกแล้วแม้ว่ายังไม่แน่ชัดว่าแนวทางที่เลือกคืออะไรแต่ว่าสื่อของสหรัฐระบุว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในดูการโจมตีเนี่ยอิสราเอลมีการเลือกบุกไปที่เลบานอนตามแบบจำกัดตามคำขอของสหรัฐแทนที่จะเป็นการโจมตีภาคพื้นดินครั้งใหญ่ค่ะ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ